สามเปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กๆทุกน่ารักทุกคน วันนี้น้องจ๊ะจ๋ากับพี่เจสซี่
นี่ก็จะมา
จะมาทำอะไรนะคะ challenge เหมือนเดิม เป่ายิ้งฉุบ วัดดวงอะไรนะของจริงกับอะไร
สกุชชี่
ของจริงกับสกุชชี่นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะที่ถือมาคืออะไร
แอปเปิ้ล
แอปเปิลสกุชชี่กับแอปเปิลของจริงนะคะ โอ้โห หลุดมือหลุดมือเอาละ พร้อมแล้วยังคะเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวแม่จะ เริ่มชนิดที่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ ของชนิดที่หนึ่งนะคะจะมีของจริงหนึ่งอย่างแล้วก็มีสกุชชี่อีกหนึ่งอย่างนะ เตรียมพร้อมหรือยังคะเด็กๆ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละ ยังยียาวปากเป่ายิงชุบ พี่เจสซี่ชนะนะคะคนชนะต้องเป็นคนเลือกเอาให้เลือกเลย คนชนะได้เลือกนะคะจะได้สกุชชี่หรือจะได้ ของกินเอานั่นเหรอ
ชุด
เอาเอานะนะแม่นับหนึ่งถึงสามยกกันนะหนึ่งสองสาม
ว้าว
เย้ ใครอยากได้อะไรมั่งเนี่ยพี่เจสซี่ได้อะไรคะลูก
ไข่
ไข่ไข่ต้มด้วยจ้าจ๋าล่ะคะ
ขอชิมหน่อย
เย็นจัง
จ้าจ๋าอะไรลูกจ้าจ๋ายื่นมาเลยสกุชชี่อะไรลูก
คูมะ คูมะ
คูมะเหรอคะจ้าจ๋าได้สกุชชี่คูมะคุง พี่เจสซี่ได้ไข่ต้ม ชอบไหมคะ
ค่ะ
อะลองบีบสกุชชี่ให้ดูหน่อยสิ
ทำไมเย็นจังเลย
หันหน้ามาทางนี้สิคะลูก หันหน้าคูมะมามันไม่ค่อยสโลเท่าไหร่นะแต่ก็
ที่ต่อไป
เป็นไข่จ้าจ๋าก็ชอบนะเอาละ เดี๋ยวชิ้นที่สองเลยนะคะเอากินกันก่อน เอามาแล้วเอามาแล้วค่ะชนิดที่สองนะคะจะเป็นอะไรนะ เคี้ยวหมดแล้วยังไข่อ่ะ เอาละนะยังยียาวปักกระเป๋ายิงจุบ <laughs> จ๋าจ๋าชนะอาจารย์เลือกสีอะไรคะ อันไหนลูกสีชมพูเอาเลื่อนเลยสลับกันเลยค่ะลูก เอา เอาละนะเอานับแม่นับหนึ่งถึงสาม นั่งลงค่ะจ๋านั่งลง นับหนึ่งถึงสามเปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม อันนะ จ้าจ๋าได้สกุชชี่กล้วยนะคะพี่เจสซี่ได้กล้วยเน่าโอ้ยนะคะ มันยังไม่เน่าหรอกมันห่ามไปหน่อยนั่นเอง
ไม่กินอ่ะ
ไหนดิลองบีบ บีบให้มันดูสิค่ะ
เดี๋ยวนี้นะ
เป็นสกุชชี่กล้วยนะสโลมากเลย เจสซี่บอกไม่กินค่ะกล้วย งั้นกินกินชนิดที่สามแล้วกันเนาะอ่ะชนิดที่สามนะคะ มาแล้วค่ะชนิดที่สี่นะคะ จะเป็นอะไรนะ อยากรู้ยัง ยังยียาวปักกระเป๋ายิงจุบ จ๊ะจ๋าชนะค่ะจ๊ะจ๋าเป็นคนเลือกเอาไหนดีลูกใครจะได้กิน ใครจะได้สกุชชี่นะอ่ะไม่ต้องดูข้างล่างจะเลือกสีชมพูใช่ไหมคะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามโอ้โหลุ้นจังเลย
ส้
น้องจ๊ะจ๋าทำไมได้สกุชชี่อีกแล้ว
ม
จ๊ะจ๋านี่แห้วตลอดเลยนะไม่ได้กินนะ พี่เจสซี่ได้ส้มนะคะจะแกะกินเลยไหมส้มอ่ะ
ยัง กินกับกินกับเปลือกก็มีประโยชน์
ค่ะ ยังไม่กินอีกละ เป็นผลไม้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราชิ้นที่ห้านะชิ้นสุดท้ายใช่ไหมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรนะ อ้าวเด็กๆปิดตา มาแล้วมาแล้วชนิดที่ห้านะคะสุดท้ายแล้วนะ จะมีอะไรอีกนะสกุชชี่กับของจริงเอาเตรียมพร้อมได้ค่ะยังยียาวปากกระเป๋ายิงชุบพี่เจสซี่ชนะเป็นคนเลือกนะคะจะเลือกสีอะไรดี เอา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 อย่าแอบดูอย่าแอบดูเอาเลยค่ะเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
สี
สีอะไรดีนะพี่เจสซี่สีชมพูอ่ะ สีชมพู เอาละนะคะ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม โอ้ย จ้าจ๋า
แย่
จ้าจ๋าได้สกุชชี่ข้าวโพดอีกแล้ว แห้ว
หนูหิว
หนูหิว โอ้ยน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวพี่เจสซี่แบ่งให้น้องบ้างนะ จ้าจ๋าแห้วตลอดเลยเอาลองบีบดูสิสกุชชี่อะไรนะลูกข้าวโพดใช่ไหมพี่เจสซี่ได้กินข้าวโพดของจริงตอนนี้หิวแล้วใช่ไหม เอาละพอละ วันนี้เรา challenge ของเราก็จบแค่นี้นะคะพี่เจสซี่กับน้องจ๊ะจ๋า เอาละค่ะพี่เจสซี่กับน้องจ๊ะจ๋าก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
ใครอยากดูอะไรก็บอกด้วยนะจะทำให้ดูนะคะเอา บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย